ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องแก้วจะมาทำอะไรคะ
มารีวิวของของเล่นงานวันเกิดของเกมนะคะ
<laughs> โอเค จะมารีวิวของเล่นงานวันเกิดเหรอคะ อันนี้เป็นของเล่นที่ใครซื้อให้คะ
ป้ากุ๊กเออน้องฟ้าเออเออน้องฟ้าเสกค่ะ
อ๋อ น้องพาเสกมาให้นะคะป้ากุ้งเสกมาให้เหรอ
ที่ ที่โรงเรียน
หรอมันคืออะไรคะลูก
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะหมุน หมุน
ค่ะ อ่ะหมุนหมุนอ่ะแกะเลยค่ะ
มันก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แกะออกมา ตาเป็นอย่างนี้
อ่าหน้าตาเป็นอย่างนี
มันจะมาเปิดตรงสีม่วงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
้
แล้วก็เปิด
โอ้โห เป็นเปปป้า ใส่อะไรมาคะหน้ากล่องเปปป้าใส่อะไรมาคะ ใส่เครื่องประดับใช่ไหมคะ เป็น accessory case อ๋อป้ากุ้งซื้อให้เป็นรางวัลที่น้องเกลเป็นเด็กดี
เอลซ่า
อ๋อมีเอลซ่า อันนั้นเป็น extra เหรอ อันนั้นเอาได้มาพิเศษใช่ไหมอ่ะ ไหนแกะเอามาไหนบอกเพื่อนๆสิคะมี
อันนี้ซินเดอเรลล่า
เอซินเดอเรลล่าอ่ะแล้วมีอะไรคะลูก อ่ะใส่มงกุฎ <laughs> คืออะไรอะไม้อันนี้คืออะไรคะ
ทำไมมันก็ทาค่ะ
ไม้คทาเหรอ แล้วไม้คทาเขาเล่นกันยังไงอะคะ
ก็สิ
เออ <laughs> แล้วมีอะไรอีกคะ สร้อยคอเปปป้าสร้อยคอเจ้าหญิงเปปป้าอ่ะแล้วมีอะไรอีกลูก
มงกุฎ
มงกุฎเห็นแล้วค่ะ มีอะไรอีกคะ
อันนี้เป็นมงกุฎที่เอามาจากป้ากุ้ง นะคะเป็นของป้ากุ้งแล้วนี้มันเป็นเอลซ่านี้เป็นซินเดอเรลล่า
ค่ะอ่ะมีอะไรอีกคะลูก
กำไล
กำไล สร้อยข้อมือลูก อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ
แหวะตังหู
ตั้งหู โอ้โห
อันสุดท้ายก็คือแหวน
แหวนโอ้โห น้องเกลชอบของขวัญเซตนี้ไหมคะ ชอบเหรอคะอืมป้ายเข้าไป <laughs> ไปล้างมือด้วยนะคะ โอเค วันนี้น้องเกลก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ น้องเกลมารีวิว accessory case ของ เล่นของกล่องใส่เครื่องประดับของเปปป้านะคะ ซึ่งน้องเกลชอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณป้ากุ้งนะคะที่ซื้อมาให้น้องเกล
แม่วันนี้เพื่อนป้าก็มาดูคลิปด้วย
ใช่อ่ะ
วันนี้ วันนี้น้องยิ้มแย้มน้องดีมามาดูด้วยเด็กจิ๋วก็มาดู
<laughs> มาทุกมาทุกยูทูบเบอร์เลยเนอะโอเค
แม่ค่ะ
ค่ะ
แม่ค่ะ พี่ดีดีก็มา
อ๋อโอเคค่ะ
มาทุกอันเลย
จ้าอ่ะตอนนี้ต้องสวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆก่อน
มา
สวัสดีค่ะแล้ววันหลังน้องเกลมาทำคลิปใหม่นะคะ
เพื่อน น้องๆก็มา
ค่ะ วันหลังน้องเกลมาทำคลิปใหม่นะคะเพื่อนๆ
ย เสียงดังได้เลย